สนับสนุนโดย Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิตอลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุด เซียน ซุปปลาสกัดผสมถั่งเช่า อายุน้อยร้อยล้าน community ธุรกิจที่ส่งมอบแรงบันดาลใจมาแล้วกว่า 1,500 เรื่องราว ปี 2021 นี้ ปีที่ทุกคนมีอาชีพเดียว ไม่เพียงพออีกต่อไป จึงทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆ อาชีพทำเงินที่พวกเราจะออกเดินทางตามหา เพื่อส่งมอบความรู้ เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ให้ทุกคนได้ลุกขึ้นมาลงมือทำและก้าวไปสู่ความสำเร็จ และรอคอยให้คุณได้เป็น อายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป อายุน้อยร้อยล้าน The Special Episode นี้ คุณก้องขอพาทุกคนไปเรียนรู้สาเหตุที่ทำให้คนไทยกว่า 17.5 ล้านคน ที่เจอปัญหาเกี่ยวกับผมบาง ผมหลุดร่วง และร่วมหาคำตอบกับมิติใหม่ แห่งเทคนิคการปลูกผมไร้รอยแผล ที่สามารถปลูกถ่ายเส้นผมยาว โดยไม่ต้องผ่าตัดเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันจะก้าวหน้าขนาดไหน และการมีเส้นผมที่สมบูรณ์ จะช่วยสร้างบุคลิกภาพ เสริมสร้างความมั่นใจได้อย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
คุณนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
โอ้โหไม่เจ่อกันนานสวยขึ้นทุกๆวันนะครับ
แน่นอน
วันนี้ครับวันนี้บอกเพื่อนๆบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าที่ใดมีปัญหาที่นั่นสามารถเป็นธุรกิจได้เสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ตามติดฮะเทรนด์ที่สามารถทำธุรกิจให้เติบโตเขาว่ากันว่าธุรกิจ healthcare skincare สุขภาพความสวยความงามเนี่ยมีแต่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนี่จริงไหมครับ
มาแรงมากค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผลกระทบโควิด ยากดีมีจนยังไงสุดท้ายแล้ว คนก็ยังจะต้องสเปนเงินเพื่อดูแลตัวเองอยู่เสมอ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสารคดีแล้วกันนะฮะเพื่อได้ความรู้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์และความสวยความงามเนี่ยมันเติบโตและมีวิธีการปรับปรุงธุรกิจอย่างไรต้องเรียนถามครับคุณนุ้ยหลังจากเราไม่เจอกันหลายปีตอนนี้คุณนุ้ยอายุเท่าไหร่ครับ
ได้เลย 40 ค่ะ
40 อายุ 40 อยู่ในแวดวงธุรกิจนี้มาทั้งหมดกี่ปีครับ
5 ปีค่ะ
5 ปีงั้นธุรกิจที่โฟกัสอยู่ตอนนี้ธุรกิจอะไรครับ
ก็จะเป็นเน้นไปเรื่องความงามนะคะ ก็จะมีดูแลผิวหน้า จะมีดูแลเรื่องศัลยกรรม แล้วก็ดูแลเส้นผมค่ะ เป็นธุรกิจล่าสุดที่เหมือนเราแตกลาย ต่อยอดอีกนิดหน่อยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่จะ relate กับธุรกิจที่เราทำ
ครับตอนนี้ธุรกิจเส้นผมของคุณนุ้ยคือธุรกิจอะไรครับ
ปลูกผมไร้รอยแผลค่ะ หลายๆ การปลูกผมเนี่ยมันจะมีหลายวิธีแต่ว่าวิธีเนี้ยเจ็บน้อยดูแลตัวเองง่าย
ครับ
แล้วก็เวลาทำไปแล้วผลลัพธ์ก็ดีเหมือนกัน
ต้องเรียนถามครับปัญหาผมบางผมร่วงผมเหลือน้อยเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนไทยและคนทั่วโลกเยอะขนาดไหนครับ
ถ้าเอาคนไทยเนี่ยกว่า 17.5 ล้านคนเลยนะคะพี่ก้องที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง
เดี๋ยวพึ่งนะคนไทยมี77ล้านคนโดยประมาณผมร่วงผมบางผมน้อย17ล้านคน
ค่ะ 17.5 ล้านคนมีปัญหาผมร่วงผมบาง แล้วก็บางครั้งเนี่ยคนที่อยู่ในกลุ่ม 17.5 ล้านคนเนี่ยต้องเรียกว่าพอเสียความมั่นใจ มันเสียโอกาสบางอย่างในชีวิตออกไปเลยนะเป็นปัญหาถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะ
ครับ ครับต้องขอบอกครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับพี่ปุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
<laughs> ทีมงานค่ะ
ทีมงานก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ค่ะ ถ้าเอาปัญหาเป็นหลักนะคะพี่ก้องผู้ชายเนี่ยจะเป็นเยอะกว่าอาจจะด้วยลักษณะทางพันธุกรรมแต่ในกลุ่มผู้หญิงเองถึงจะเป็นน้อยกว่าแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงอ่ะนิยมดูแลตัวเองมากขึ้นถูกไหมคะบางครั้งก็มาปลูกผมคือไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ฉันอยากจะมีกรอบหน้าที่เป๊ะ
ครับ
หน้าดูเล็กลงสวยขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ปัญหาเนี่ยมีในกลุ่มผู้ชายมากกว่าแต่ถ้าถามว่าผู้เข้ารับบริการเนี่ยสัดส่วนแล้วผู้หญิงกับผู้ชายพอๆกันค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายพอๆกันนะครับไอ้ความงามความสวยความงามของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยปีหนึ่งมันเท่าไหร่ครับแล้วมันเติบโตเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวผมปลูกผมเนี่ยค่ะมันจะเปิดเป็นสับเซตของศัลยกรรม
ครับ
เมื่อลองย้อนกลับไปปี 2562 คือเป็นปีที่เรายังไม่มีโควิดอันนั้นคือในสภาพตลาดปกติเลยนะคะปีนั้นเนี่ยอยู่ที่ 39,000 ล้านถึง 43,000 ล้านคืออยู่เนี่ยเล้งประมาณนี้
ครับ
ปีถัดมา 2563 เราทุกคนเจอโควิดแต่มูลค่าศัลยกรรมในเมืองไทยเติบโตขึ้นเป็น 45,000 ล้านบาท
45,000 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
งั้นขอย้อนกลับมาปัญหาของคนไทย 17.5 ล้านคนที่ผมร่วงผมบางผมน้อยฮะทางคุณนุ้ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับพวกเราด้วยเทคโนโลยีแบบไหนที่มันทันสมัยอย่างไรครับ
การแก้ปัญหาผมร่วงผมบางนะคะมันจะมีหลายแบบมากพี่ก้องเอาเบาๆก่อนซื้อวิตามินทานยาใช้แชมพู step จริงจังขึ้นมาแล้วก็จะเป็นการฉีดวิตามินคือเราเรียกว่าการทำทรีทเมนต์
ทรีทเมนต์ที่ว่านี่ทำอะไรครับ
อย่างเช่นการนำเลือดของเราหรือว่าลำรากผมของเราค่ะมาปั่นแล้วเสร็จแล้วจะได้เซรั่มก็กลับไปทำ PRP
อ๋อที่เรียกว่า
ฉีดลงบริเวณที่เป็นปัญหาเลย
ต่อจากนั้นไปเป็นอะไรครับ
ขั้นสุดเลยไปขั้นสุดเลยค่ะปลูกผมเจ็บแต่จบ
ปลูกผม ปลูกผมเจ็บแต่จบ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันปลูกยังไงครับ
วิธีการปลูกเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นผ่าตัดกับไม่ผ่าตัด
ครับ
แต่ถ้าพี่ก้องจะถามนุ้ยว่าเอาอันที่มีความทันสมัยเป็นเทคโนโลยีที่ล่าสุดในขณะนี้ที่วงการปลูกผมใช้กันก็คือการปลูกผมไร้รอยแผลที่เราเรียกว่า non shaven FUE ในผู้ชายและ long hair non shaven FUE ในผู้หญิงวิธีการนี้ก็คือพี่ก้องไม่ต้องโกนผมข้างหลังไม่ต้องผ่าตัดอีกแล้วเราสามารถเจาะเอามาเป็นเส้นๆได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปทิ่มหรือไปตัดได้เป็นรากผมออกมาเลยค่ะแล้วก็ย้ายกลับมาปักด้านหน้าคือเทคโนโลยีตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องสลบแล้วความเสี่ยงมันต่ำและแผลก็หายเร็วหลังปลูกเสร็จก็ไม่ต้องพันผ้าสระผมได้ทันที
ครับนี่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่านี่คือนิยายวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่มันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ใช่มันเกิดขึ้นแล้วมันคือเรื่องจริงใช่ค่ะเป็นปีๆ
ทำมาแล้วเป็นปีๆ อย่าเพิ่งนะ ข้างหลังของเรามันมีผม
อ่า
ข้างหน้ามันไม่มีผม
อ่า
ก็ย้ายข้างหลังมาไว้ข้างหน้าซะ
ถูกต้อง หัวใจมันคือการย้ายผมด้านหลัง ที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมน มาไว้ด้านหน้า หัวใจของมันมีแค่นี้เองเพียงแต่ว่า process ในการย้ายทั้งวงการพยายามพัฒนาเทคนิคที่ย้ายให้ดีขึ้นไม่ให้คนไข้เจ็บ พอย้ายมาแล้วรากยังดี และที่สำคัญที่สุดก็คือย้ายมาแล้วก็ต้องเจริญเติบโตด้วยถูกไหมพี่ต้องได้ผม
ครับ ของคุณผู้หญิงล่ะครับเขามาทำอะไรกัน
คุณผู้หญิงเนี่ยจริงๆโดยหลักการก็เหมือนกันเลย จะมีกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาก็คือ ศีรษะผมเนี่ยเริ่มไปและไรผมลึกขึ้นลึกขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนิยมเข้ามาเสริมความงามอยากจะไปเหลากรามหนูไม่อยากเหลาหนูกลัวเจ็บหนูจะขอปลูกตรงนี้เพื่อคล้ายๆกับ shading หรือไฮไลท์ผู้หญิงเนี่ยจะบอกต่อแล้วก็นิยมมาก
ช่วยไหม ขออนุญาตพาเพื่อนๆ 17.5 ล้านคนที่อาจจะมีปัญหาเส้นผมบางเส้นผมร่วงขอมาศึกษาชีววิทยาและเทคโนโลยีทางการแพทย์เกี่ยวกับผมเลยได้ไหมครับ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะด้วยความยินดีนะคะเดี๋ยววันนี้นุ้ยก็ขออนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนพาพี่ก้อง on tour ชีววิทยาวันนี้ละกัน
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมที่นี่มีแต่คนหน้าตาดีจังเลยนะครับ
จริงเหรอคะเขาอาจจะคัดคนมาแล้วให้มีแต่คนหน้าตาดีอยู่ในคลินิกเรา
<laughs> วันนี้ครับบอกเพื่อนๆบอกคุณผู้ชมไว้ว่าใครที่มีปัญหาผมบางผมร่วงติดตาม EP นี้ให้ดีอาจจะแก้ปัญหาสร้างความมั่นใจให้กับเราได้
ค่ะ
ต้องเรียนถามปกติ
ค่ะ
คนผมบางผมร่วงแล้วก็ผมน้อยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกเราครับ
ปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยค่ะมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยแต่จริงๆที่เราพบได้บ่อยที่สุดก็คือโรคผมบางจากพันธุกรรมและฮอร์โมนนะคะที่เรียกว่า
ครับ
androgenetic alopecia ซึ่งมันเป็นภาวะที่คนเราพบเจออยู่แล้วในตลอดชีวิตของเราบางคนมาเร็วบางคนมาช้านี่ก็คือแล้วแต่คนแล้วแต่ครอบครัวจากการวิจัยนะคะพบว่าคนที่อายุ30ปีจะเจอภาวะนี้แล้วถึง 30%
ครับ
คนอายุ50ปีก็คือเจอภาวะนี้แล้ว 50% อายุ70ปีก็เจอภาวะนี้ 70% เพราะจริงๆแล้วคือมันคือธรรมชาติของผมเราค่ะที่มันจะหายไปตามวัยแต่ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไม่รู้สึกทุกข์ร้อนกับมันมันก็ไม่ถือเป็นปัญหาแต่ส่วนใหญ่มันก็ผลต่อความสวยงามต่อบุคลิกภาพของเราอะเนาะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเนี่ยก็อยากที่จะมาแก้ไขปกติแล้วเนี่ยผมร่วงผมบางส่วนใหญ่เราจะเกิดตรงบริเวณตรงกลางศีรษะถูกไหมคะ
ครับ ตรงนี้ลง แง่ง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 ตรง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ชอบเลยเหมือนไข่ดาวอ่ะ
ไข่ดาวใช่ไหมคะ
เออ
นั่นเป็นเพราะว่าสาเหตุก็คือตรงผมบริเวณตรงกลางศีรษะตรงนี้มันจะเป็นผมโซนที่มีตัวรับฮอร์โมนอยู่
ครับ
ทำให้มันมีความบางลงไปได้ตามวัยตามกาลเวลา
ครับ
ในขณะที่พี่ก้องเคยเห็นในคนแก่อายุมากๆที่ตรงกลางอ่ะมันหายไปหมดแล้วแต่ผมข้างหลังของเขามันจะยังอยู่ถูกไหมคะ
ครับ
นั่นเป็นเพราะผมข้างหลังเนี่ยมันไม่มีตัวรับฮอร์โมนใดๆเลยเพราะฉะนั้นเทคนิคการปลูกผมก็คือการที่เราย้ายผมด้านหลังที่มันคงอยู่ถาวรของเราเนี่ยไปไว้บริเวณอื่นที่เราต้องการแทน
ถ้าแข็งแรงคืออันนี้
คืออันนี้ค่ะก็คือ
จะเห็นว่าเป็นกออวบอ้วน
ใช่กออวบอ้วนเส้นใหญ่ในหนึ่งกอมี 3-4 เส้นอันนี้ก็คือผมที่ดีที่พร้อมที่จะมาปลูกได้ค่ะบอกว่าจริงๆก็คือด้วยความที่การปลูกผมเนี่ยมันคือการที่เราย้ายกอผมจากด้านหลังมาทางด้านหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิวัฒนาการของการปลูกผมมันก็เริ่มมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราอยากได้ผมจากข้างหลังมาทางด้านหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเป็นเทคนิคการปลูกผมวิธีแรกก็คือก็จะเจาะผ่าหนังศีรษะออกมาทั้งแนวเลยอะค่ะเพื่อที่นำหนังศีรษะอันเนี้ยไปผ่าเป็นกอผมก่อนที่จะนำมาปลูกวิธีนี้ก็คือเรียกว่า
ครับ
strip technique หรือวิธีผ่าด้วยความที่มันมีรอยแผลผ่าตัดเราทำให้ต้องมีแผลเย็บซึ่งแผลเย็บเนี่ยมันก็จะหายไปเป็นแผลเป็นแล้วก็คงอยู่กับคนไข้ไปตลอดชีวิตถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นเทคโนโลยีที่2ที่เขาใช้กันในโลกใบนี้เนาะก็คือวิธีเจาะเราไม่ต้องผ่าผมมาเหมือนเมื่อกี้ละ เราอะเจาะผมทีละกอทีละกออันนี้คือเทคนิคที่เรียกว่า
ครับ
FUE ก็คือการปลูกผมวิธีเจาะ แต่ว่าวิธี FUE วิธีปกติที่ทำมาก่อนหน้านี้เขาจำเป็นจะต้องโกนศีรษะคนไข้ทางด้านหลังก่อนนะคะ แต่เวลาที่คนไข้ถูกโกนผมทางด้านหลังอะบางทีมันก็ดูไม่สวยไม่งามเนาะ
ครับ
แล้วก็กว่าที่ทรงผมของเรามันจะลงมาปิดแผล แล้วก็ดูเป็นทรงผมปกติก็ใช้เวลาเป็นเดือนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมานำมาสู่นวัตกรรมล่าสุด
ครับ
ซึ่งก็คือวิธี non shape FUE เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการปลูกผมวิธีเจาะมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องโกนผมด้านหลังออกไปก่อนเลย
ครับ
เทคโนโลยีนี้ก็คือการสามารถเจาะทีละกอทีละกอโดยที่เราจะแบ่งผมไปทีละชั้นทีละชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่อยๆแบ่งผมทีละชั้น แล้วก็ดึงผมเลือกกอผมที่สุขภาพดีและสวยงาม แล้วก็ดึงออกมาทีละกอทีละกอ ซึ่งเราสามารถทำได้เป็นทั้งผมสั้นแล้วก็ผมยาว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เจ็บไหม
เราก็จะเจ็บแค่ตอนที่เราฉีดยาชาตอนแรกไม่ถึงสัก1นาทีเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วหลังจากที่ชาแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยจนเสร็จเลยค่ะ
เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับมาทั่วโลกทางการแพทย์
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้ครับผมเชื่อว่าคงมีคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผมนับ10ล้านคนอาจจะติดตามดูอยู่เป็นเทรนด์ของการปลูกผม
ใช่เป็นเทรนด์ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับหนึ่ง
อย่างเช่นคนไข้ส่วนใหญ่เลยนะคะ ทรงที่ฮอตฮิตที่สุดเลย เราเรียกว่าเป็น Celebrity Line ค่ะ
Celebrity Line
ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือจะแก้ไขปัญหาคนไข้ที่มีอย่างเช่นหน้าผากกว้างหน้าผากเถิกขึ้นไป เราต้องการแก้ไขปัญหาปลูกผมเข้ามา โดยที่ไม่อยากให้คนรู้ว่าทำอะไรมา อันนี้เราจะมีการเรียงความหนาแน่นจากด้านในให้ดูแน่น แล้วก็ไล่กระจายมาที่ด้านหน้าให้ดูเป็นประปรายหน่อย ดูไม่แน่นมากเพื่อให้ยังดูความเป็นธรรมชาติอยู่
ครับ
อันนี้เป็นทรงที่ทุกคนนิยมที่สุดเพราะว่าทุกคนแบบอยากจะได้ผมที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่ได้ดูชัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ดูอ่อนเยาว์ลงดูเด็กขึ้นแต่ไม่รู้ทำอะไรมา
ดูเด็กขึ้นแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรมาใช่ค่ะ
ดูเด็กขึ้นแต่ไม่รู้ทำอะไรมาครับแบบที่สองครับเทรนด์ที่สองครับ
ค่ะ แบบ เทรนด์ที่2คือบางคนมีแนวโน้มว่าต้องการความเป๊ะ อยากให้ขอบหน้าเนี่ยดูชัด อย่างเช่นผู้หญิงอาจจะต้องการใบหน้าที่ดูโค้งมนเป็นรูปไข่สวย แล้วดูขอบค่อนข้างชัดหน่อย อันนี้เราก็จะปลูกให้ความหนาแน่นเนี่ยมันค่อนข้างแน่นหน่อย แล้วก็เรียงให้มันดูโค้งมนสวยงามชัด อันนี้เราเรียกว่าเป็น Magic Line ค่ะ
Magic Line อ๋อ
ใช่ค่ะ Magic Line
เทรนด์ที่ 3ครับ
เทรนด์ที่3อันนี้เพื่อแก้ไขคนที่มีปัญหาเฉพาะจุดค่ะ อย่างเช่น บางคนเนี่ยมีหน้าผากที่ค่อนข้างกว้าง หรือมีโหนกแก้มที่ค่อนข้างกว้าง เราสามารถปลูกบริเวณด้านข้างเข้ามา ปลูกเพิ่มบริเวณตรงจอนเข้าไป เพื่อ shape ให้หน้าของเราอ่ะมันดูเล็กลงได้
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าเป็น Idol V Line คือการแก้ไขคนที่มีปัญหาหน้าใหญ่หน้ากว้างบางส่วนและให้ดูเล็กลง
Idol V Line หมายความว่าทำแล้วหน้า V เลยหน้าเล็กเลยอ๋อเทรนด์ต่อไปครับ
หน้าดูบีขึ้น ใช่ค่ะ ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ คือในบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับใบหน้าที่ดูล้นๆหรือเป็นโค้งธรรมดาต้องการใบหน้าที่ดูหวานขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้น เราสามารถดีไซน์หน้าผากให้มันดูเป็นรูปทรงหัวใจได้ค่ะ ก็จะดูเก๋ดูสวยดูหวานขึ้น
อ๋อ
อันนี้เรียกว่า
อ๋อ
charming line
Charming Line อ๋อ นี่ก็คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ซึ่งเกิดตามนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นตัดสินใจแล้วครับ ผมขอทั้ง4เทรนด์รวมกันเลยได้ไหมครับ
แล้วมันจะออกมาเป็นทรงไหน
<laughs> เป็นทรงนี้
โอเคค่ะ
ครับ
จงแตกต่างเพื่อที่จะได้เป็นที่รู้จักหรือไม่ก็ต้องชั้นยอด ชนิดที่เฉือนคู่แข่งกระจุยไปเลย ริชาร์ด แบรนสัน หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีปลูกผม Non-Shaven FUE กันไปแล้ว ช่วงนี้ตามคุณก้องไปพูดคุยถึงเรื่องราวที่มาของเทคนิคการปลูกผมที่ไร้รอยแผลนี้กับคุณนุ้ยกันดีกว่าครับ
คุณจะคงอยู่กับอายุน้อยร้อยล้านนะครับและ EP พิเศษนี้นะฮะเรามาเรียนรู้ธุรกิจที่เติบโตไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อเราสามารถมาปรับใช้กับธุรกิจของพวกเราครับต้องเรียนถามคุณนุ้ยและ V Design ครับคุณนุ้ยเข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไงเรียนจบอะไรมาครับ
เรียนจบสัตวแพทย์ค่ะ
สัตวแพทย์ฮะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับความงามเลย
ครับ
ค่ะ ก็พอดีว่าเรียนจบเนี่ยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ พอดีคุณพ่อคุณแม่เดิมทีที่บ้านเราค้าขายกับประเทศจีน ไปเรียนเสร็จก็เจอสามีแต่งงานมาเป็นครอบครัว ตัวเราเองอ่ะเป็นคนชอบความงามมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยมาเปิดเป็น V Design ทุกวันนี้ค่ะ
จากตัวเราเองครับจากพื้นฐานที่เรามามันเกี่ยวกับสัตวแพทย์แล้วมาเป็นเกี่ยวกับความงามแล้วก็ service เงี้ยเราต้องพิสูจน์ตัวเองยังไงเพื่อให้ทุกคนยอมรับครับ
คือจริงๆทุกอาชีพแหละค่ะ ถ้าเราข้ามสายจากที่เราเรียนไปอ่ะมันก็ยากทั้งหมด มันก็มีความไม่รู้ในอาชีพใหม่ที่เราจะไปทำ ทีนี้ตัวนุ้ยเองอ่ะข้อเดียวข้อดีเลยที่ได้จากพื้นฐานความเป็นสัตวแพทย์คือคุยกับหมอรู้เรื่อง เพราะว่ายา physio คือกลไกตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต การจัดการบริหารยาหรือทีมเนี่ยจะคล้ายกัน เพียงแต่ว่าเราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนที่เป็นโซนของความงาม ซึ่งตัวเราเองอะค่ะเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติม การไปดูงานที่ต่างประเทศ อันนี้คือไปเรียนรู้เพิ่มเติมตลอด ยกเว้นว่าในช่วงโควิดที่โอเค เราอาจจะไม่สามารถไปเรียนรู้เทคนิคอะไรใหม่ๆจากต่างประเทศได้ แต่ก็เรียนรู้เทคนิคอะไรที่เราอาศัยในเมืองไทยเรียนรู้ได้ แล้วก็นอกจากเรียนรู้เรื่องความงาม ก็เรียนรู้เรื่องงานบริหารเพิ่มเติมไปด้วยค่ะ การตลาดอะไรเงี้ยเรียนหมด คือณวันนี้ตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยก็จากสัตวแพทย์ที่เดิมทีเราจะโฟกัสแต่การรักษาสัตว์
ครับ
วันนี้มิติใหม่ของเราเปลี่ยนไปเรามาเป็นนักธุรกิจ นุ้ยก็ต้องโฟกัสหลายด้าน เหนื่อยกว่าเยอะ แต่ตัวนุ้ยเองอ่ะกลับรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากขึ้น เราเป็นคนที่ alert กับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่บนโลกทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะนุ้ยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะโลกนี้ไม่ว่าจะด้วย วิกฤตสถานการณ์ไหนก็แล้ว แต่ถ้าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีนวัตกรรมใหม่ๆ มันจะ drive ให้เราผ่านปัญหาหรือผลกระทบรอบๆได้อยู่แล้ว ทีนี้พอย้อนกลับมาที่ว่าทีมเนี่ยอย่างแรกเลยตัวเราเองเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ถ้าเราเก่งคนเดียวเราต้องทำเองแล้วเราตายอยู่นะเพราะฉะนั้นก็จะมีการไปอัปเดตอย่างที่สิ่งที่นุ้ยทำเนี่ยค่ะ V-Design เนี่ยจะ co ก็คือเป็น Exclusive กับทางเกาหลีต้องเรียนรู้กันทั้งทีมเก่งคนเดียวไม่ได้
ก็คือเรียนรู้กันทั้งทีมไม่ใช่เรียนรู้คนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับเพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะเข้าสู่วงการเกี่ยวกับเส้นผมได้ยังไงครับ
ก็พอดีว่าสามีอะค่ะอยากจะปลูกผมซึ่งณวันนั้นอะเขาอายุยังน้อยมากแค่30กว่าๆแต่อย่างที่บอกว่าคนเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองเร็วแล้วพอไปดูงานที่ต่างประเทศเนี่ยตอนนั้นนุ้ยไปเกาหลีบ่อยนุ้ยก็เลยไปเจอดร.ปาร์คยุนเจซึ่งแกเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการปลูกผมเราก็เลยแบบลองฟัง concept แกพอฟังเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ใช่มันจุดประกายธุรกิจเราเลยแล้วก็เมืองไทยยังไม่มีก็เลยบอกสามีว่าอันนี้แหละใช่เนี่ยคือคำตอบของเรื่องเส้นผมกลับมาที่เมืองไทยบอกสามีเสร็จทางอาจารย์ปาร์คบอกว่าเนี่ยที่เมืองไทยนะมีลูกศิษย์ของแกคนหนึ่งก็คือคุณหมอกฤชมนตอนนั้นก็คือคนเดียวก็เลยทดลองปลูกผมกับหมอกฤชมนซึ่งเป็นหลักสูตรของอาจารย์ปาร์คเนี่ยค่ะพอปลูกไปแล้วได้ผลดีแบบผมขึ้นเต็มเลยเราก็ happy ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราเข้าไปขอเจรจากับอาจารย์ปาร์คว่าขอ Exclusive เข้ามาที่เมืองไทยได้ไหม
เวลาเราที่ต้องตัดสินใจนะครับเวลาที่เราจะขอถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศที่เขามีนวัตกรรมอันนี้อยู่แล้วนะครับกระบวนการเนี่ยมันยากหรือเปล่าและมันคุ้มค่าไหมในการที่จะทำครับ
มันยากค่ะแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายทีนี้ไม่ใช่เราอะเลือกเขาเขาอะก็ต้องเลือกเราเหมือนกันมันถึงจะมาเจอกันแกก็บินมาดูก่อนว่าเราเป็นใครเราก็ต้องทำการบ้านว่า เราเนี่ยมีแผนที่จะวางรูปแบบธุรกิจยังไงตอนนั้นที่อาจารย์ปาร์คบินมาเมืองไทยเนี่ยที่นี่ไม่มีอะไรเลยพี่ก้องเป็นชั้นโล่งๆเปล่าๆไม่มีห้องแบบนี้เสร็จแล้วนุ้ยก็ต้องเอา floor plan นุ้ยก็จริงจังนะบอกแกเลยว่าจริงจังคือเขียนแบบมาแล้วคุยอาจารย์คะ <laughs> นุ้ยอยากจะทำให้ concept มันเป็นแบบนี้แบบนี้นุ้ยสัญญาเลยว่าถ้าให้นุ้ยทำนะจะไม่ทำให้เสียชื่อเสียงคือให้นุ้ยเถอะโนว์ฮาวอันเนี้ยนุ้ยอยากเอามาให้คนไทยแกก็กลับไปคิดทบทวนนุ้ยเชื่อว่าแกก็คงทำการบ้านเรื่องของตัวเราในระดับหนึ่งสุดท้ายแกก็ตกลงค่ะที่จะให้โนว์ฮาวอันนี้มา
ทำมาทั้งหมดกี่ปีครับ
เปิดมาทั้งหมดเนี่ย5 ปีแต่ว่าเรื่องผมเนี่ยค่ะลงจริงจังเลยคือ2 ปีกว่า
เป็นไงครับ2 ปีที่ผ่านมารู้สึกภูมิใจรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมของ V-Design ขนาดไหนครับ
นุ้ยภูมิใจมากภูมิใจมากในที่นี้คือมันทำให้เราเห็นตัวเองในวันที่เราเป็นเด็กแล้วเราได้ในสิ่งที่เราอยากได้แล้วสร้างความมั่นใจให้กับเราพอมั่นใจปุ๊บโอกาสดีๆในชีวิตอะพี่ก้อง มันไหลมาหาเราง่ายมากอย่างที่บอกว่ายากดีมีจนอะไรนะถ้าบุคลิกภาพคุณดี ภาพลักษณ์คุณดี เดี๋ยวโอกาสดีๆจะไหลเข้ามาในชีวิตคุณเอง
ครับอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คุณนุ้ยและ V Design เติบโตขึ้นแบบนี้ครับ
ก็เวลาเราเจอปัญหานะคะ เราก็รู้หนึ่งรู้จักแก้ปัญหาสองจริยธรรมและจรรยาบรรณต้องมี เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจเรายั่งยืน 3 ถ้าคุณโชคดี คุณมีนวัตกรรมเข้ามาอยู่ในธุรกิจคุณด้วย ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร คุณก็ไปรอดแน่นะคะ การแก้ปัญหาของนุ้ยในช่วงโควิด ปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือต้องหยุดงาน เราก็ปิดไป 2 เดือนครึ่ง ก็เลยคิดว่าแทนที่ลูกค้ามาหาเราไม่ได้ งั้นเราส่งตัวช่วยไปหาลูกค้าเราสิ นุ้ยก็เลยทำเป็นวิตามิน เป็นอาหารเสริม เป็นสิ่งที่ออกมาเพื่อจะส่งไปที่บ้านเขาแล้วให้ดูแลลูกค้าเขาได้ เราก็มีรายได้กลับเข้ามาค่ะพี่ก้อง คือถ้าเราเป็นผู้นำและเราหาทางออกเจอเราแก้ปัญหาเก่ง ธุรกิจคุณไปรอด แล้วถ้าคุณมีวัตถุดิบที่ดี มีของที่ดียังไงคุณก็ไปรอด
เราทำสินค้าไปหาลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
ทำอะไรครับใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะ อันนี้ก็สั่งผลิตในเยอรมัน
ครับ
แล้วก็เป็นมีส่วนผสมของวิตามินจะไม่มียาเลย คือเป็น daily วิตามิน
ครับ
ที่เราควรรับประทานต่อวันอยู่แล้ว มันก็มีพวกวิตามินซี zinc ไบโอติน วิตามิน B เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ทานไปก่อนค่ะ หรือคนที่ปลูกผมไปแล้ว เข้ามาทำทรีทเมนต์ไม่ได้ ทานวิตามินดูแลตัวเองที่บ้านก่อนค่ะอย่างเงี้ย
ครับ ดูสวยน่าทานครับหนึ่งกล่องกี่บาทครับ
ใช่ค่ะ 1,250ค่ะพี่ก้อง แล้วก็จะมี 60 เม็ดละลายน้ำทานเป็นเม็ดฟู ซึ่งนุ้ยจะแนะนำให้ทานคู่กับเจ้าตัวสีชมพูก็คือคอลลาเจนผง
ครับ อืม
เป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์นะคะซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ช่วยดูแลเรื่องเส้นผมโดยเฉพาะเลยที่สำคัญคือเราต้องทำมาให้ไม่ตกค้างทานได้ยาวๆ
ครับ อืม
ไม่อันตราย แล้วก็ไม่อ้วนไม่มีน้ำตาล
เป้าหมายต่อไปของคุณนุ้ยและ V Design ครับอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมต่ออีกครับ
มีตัวเทคโนโลยีที่ตอนนี้คุยกับเกาหลีอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าเป็นเรื่องของผมนี่แหละ
ครับ
ที่จะแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางเหมือนกัน แต่ไม่ใช่การปลูกผม
ครับ
ไม่ใช่การทานวิตามิน ซึ่งอันเนี้ยทางเกาหลีก็บอกว่าเป็น secret แต่นุ้ยมองเห็น opportunity แล้วว่าถ้าประเทศไทยมีก็ช่วยตลาด 17.5 ล้านคนเหมือนกัน และมันก็เป็นธุรกิจได้
อะไรคือความท้าทายอะไรคือเป้าหมายที่ทำให้เราเติบโตขนาดนี้ครับ
คือนุ้ยทำไปเรื่อยๆพี่ก้อง หลายคนถามว่าเนี่ยแบบสำเร็จแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงดีใจไหม ทุกๆวันเนี้ยยอดนุ้ยเนี่ยมันโตขึ้นทุกปี นุ้ยไม่เคยมองว่าเราสำเร็จแล้ว คือนุ้ยไม่รู้ว่าเพดานความสำเร็จของตัวเองอะค่ะ มันอยู่ตรงไหน แต่นุ้ยรู้ว่าในทุกๆปีมันจะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆพัฒนาขึ้น และเราก็ยังสนใจที่เราจะไปต่อกับเทคโนโลยีนั้นๆนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณนุ้ยเลยให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ใช่ค่ะ ในการทำธุรกิจทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่มันก็ยากทุกอย่างในยุคนี้ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยค่ะ ที่นุ้ยย้ำมาตลอด แล้วก็ย้ำกับทุกคน ก็คือเรื่องของการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง 2 ศีลธรรมและจรรยาบรรณสำคัญมาก ถ้าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาด และคุณไม่มีศีลธรรม นุ้ยบอกเลยว่ายังไงธุรกิจคุณก็ไปไม่รอดนะคะ ดังนั้น อะไรก็ได้ขอให้คุณมี2สิ่งนี้เรียนรู้สิ่งที่ relate กับงานของคุณนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างบนความคิดที่ดีบนเจตนาที่ดี ธุรกิจไปรอดแน่ๆค่ะ ถ้าทำอย่างนี้ได้คุณจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนค่ะ
ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีโอกาสจงอย่าหยุดพัฒนาและค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มองหาความต้องการของลูกค้าให้เจอแล้วตอบโจทย์ให้ตรงจุด หากเราสามารถมอบสิ่งที่เกินความคาดหวังให้กับลูกค้าได้สังเวียนธุรกิจนี้ย่อมตกเป็นพื้นที่ของคุณอย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน The Special ณัชชา กิจจริยภูมิ
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี 2021 นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ